โชคดีมาก ไม่มีเลยค่ะ
เพื่อนๆว่าไงบ้างคะ
เพื่อนๆดีใจมากว่าตอนก็ปกติของผู้หญิงนะคะเขาก็คุยกันว่าเนี่ยใครจะแต่งก่อนใครจะมีลูกนู่นนี่นั่นพอสรุปว่าแบบ รู้ว่าเราจะแต่งแล้วก็รู้ว่าท้องด้วยเพื่อนก็ดีใจโอ้ยฉันจะเป็นป้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนดีใจ
เออ
หนูอะไรก็ได้
คือสำหรับผมนะผมเฉยๆมากเลยแต่ว่าทั้งครอบครัวฮารุและครอบครัวผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเหมือนกับว่าอยากได้ผู้ชายครับผมแล้วตลกมากก็คือก่อนหน้านี้มีฝันถึงคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็มีแบบอุ้มลูกมาอย่างเงี้ยมาหาผมแล้วก็บอกว่า เนี่ยแม่ไปแล้วนะบอกหมายความว่ายังไงแม่ไปแล้วแม่ก็แบบแม่บอกอ่ะเนี่ยดูลูกสิแบบ ก็ดูทำไมอ่ะแม่บอกเนี่ยแม่จะไปแล้วแล้วผ่านมาไม่นานก็รู้ว่าฮารุท้อง
ใช่
ใช่
ส่วนตัวฮารุเองก็มีฝันบ้างค่ะก็มีฝัน ว่า มีเด็กวิ่งมาหาแล้วก็บอกว่าขออยู่ด้วยหนูก็บอกว่าได้สิมาอยู่ด้วยกันก็เลยอุ้มพออุ้มขึ้นมาเสร็จ พออุ้มเสร็จปุ๊บเด็กก็เลยบอกว่าอยากกินองุ่นฮารุก็บอกว่าอยากกินองุ่นเหรอเลย จริงพูดอย่างนี้เลย
ผมงงมากแล้วตื่นมาเสร็จปุ๊บพี่กายบอก ลูก มีฝันว่าเด็กเด็กมาขออยู่ด้วยแล้วก็ฝันว่าอยากกินองุ่น อะไรว่าฝันอะไรทำไมมันรายละเอียดเยอะขนาดนั้น
ก็ฝันว่าอยากกินองุ่นแล้วพี่กายก็วิ่งไปซื้อองุ่นให้แล้วก็มากินแล้วก็มีความสุขแล้วก็ตื่นขึ้นมาเราก็เป็นคนฝันอยู่แล้วทุกวันก็เลยไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเพิ่งเล่าให้ฟังขำๆ
ใช่
เรื่องนี้มีไปบอกผู้ใหญ่ที่เคารพบ้างหรือยังคะ
ดีแล้วค่ะบอก
บอก แล้วครับส่วนมากจะรู้กันแล้วถ้ายังไล่โทรไม่ยังไม่ได้โทรไปก็แสดงว่ากำลังไล่ตามโทรอยู่อะครับเพราะว่าเยอะมากเหลือเกินครับจริงๆครับผม
ก็
ครับผมเห่อแน่นอนครับ
กายตั้งชื่อลูกไว้ยังคะ
เขาบอกว่าอย่าตั้งแต่ผมคิดไว้แล้วครับ
เป็นอะไรคะบอกได้ไหม
อย่าเพิ่งบอกเถอะ
เหมือนเขาบอกว่าไม่ให้พูดแต่ว่า
ผมอยากพูด
ผมอยากพูด <laughs> คือถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ คิดไว้ว่าเป็น มิชกา ถ้า มิชกา
มิชกา
มิชิกันน่ะเหรอ
พูดจริงเหรอพี่ไม่อยากบอกมาก
ไม่อยากบอกมากเลยอะว่ามาเอามาจากไหน
พี่เคยดูคลิปใน YouTube ไหมที่บอกว่ามิชกา I love you แล้วเป็นหมาเนี่ยแบบ แล้วหมามันน่ารักแล้วชื่อมันก็น่ารักเลยแบบมิชกา
แต่ถ้าลูกผมคลอดมาอย่าบอกเขานะว่าได้มาจากหมา
แล้วผู้ชายล่ะคะถ้าเป็นผู้ชาย
ถ้าผู้ชายคิรินครับ
คิริน
คิริน MISHKA ครับมิชกา ครับคิรินก็ KIRIN คิรินแปลว่าอะไรนะ
แปลว่าสิ่ง เป็นเหมือนแสงสว่างเป็นสิ่ง
อ๋อแสงสว่างที่กระทบบนแผ่นโลกเป็นครั้งแรกของวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นใหม่ มีเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอินเดียมีแบบหลายภาษาค่ะแต่ภาษาญี่ปุ่นจะเป็นแบบเหมือนประมาณเป็นเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น ใช่
กะว่าจะเชิญแขกเท่าไหร่คะ
เออคงไม่ได้เยอะมากอะครับก็น่าจะประมาณ1,000 คน900 คน อ้าวไม่รู้เห็นของแป้งมีตั้ง3,800 คน
ก็ไปได้ เกื
เกือบหมดแล้วครับ
อบหมดแล้วอะค่ะ กำลังตัดอยู่ใช่
กำลังถัดอยู่ครับผมใช่
วาทิตอิทธิค่ะห้องเสื้อวาทิตอิทธิ
ครับผม
ค่ะ <laughs>
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนปั้นจั่น
ปั้นจั่น
เก่งเอ้ยเก่ง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว